ข้าวกันเด้อ กินข้าวกันครับ มีส้มตำน้ำตก ส้มตำ ตำกุ้ง ใส่ขนมจีน
ปูปลาร้ากุ้งสด
ตกหมู ปูปลาร้ากุ้งสด ใส่ขนมจีนด้วย มาเด้อ มาเด้อ มีน้ำพริกปลาทู มีผัก ชิมเลย ชิมก่อน ตำกุ้ง ไม่เห็นกุ้งเลย เห็นแต่ส้มตำ เออ
ยำปูปลาร้ากุ้งสด
น้ำลายแตก ยั่วน้ำลาย น้ำลายแตก
น่ากินมาก
เราลองเอาขนมจีนใส่แล้ว กิน ส้มตำ ร้านข้าวมันตำซั่ว อันนี้เทขนมจีนใส่เลยครับ อืม หมูเน้นๆ เน้นมัน เดี๋ยวผมกินก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปกินใหม่ มีอะไรมากินแล้วจะเอามา กินให้ดู รีวิวให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง ในการซื้อของกินในแต่ละวันต้องเสี่ยงดวงขนาดไหน ร้านไหนอร่อย ร้านไหนกินได้ ร้านไหนกินไม่ได้ อันนี้ร้านใหม่นะครับ ครั้งแรกแต่ราคาได้อยู่ รสชาติต้องขอเขาแบบว่า อาจจะไม่เปรี้ยวนะครับ อาจจะบอกว่าเอาประมาณนี้แบบเผ็ดนิดนึงไม่เปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ